ขึ้นชิงช้าสวรรค์วันใหม่ลูก สนุกไหม สนุกไหมคะลูก
แม่มันตรงนี้เหรอหนูอยากไปเล่นสไลเดอร์อันนู้นน่ะ
เดี๋ยวก็เสร็จอันนี้เดี๋ยวก็ไปขี่ไงปีใหม่ไม่ต้องขยับประตูดิ วันใหม่สนุกไหมคะ หนูกลัวไหมลูกหนูกลัวความสูงไหม ไม่กลัว อันนี้นี่ปีใหม่หนูกลัวความสูงเหรอลูก ทำไมต้องกลัว
มันสูงเหมือนท้องฟ้า
ฮะ
มันสูงเหมือนท้องฟ้า
อะไร
มันสูงเหมือนท้องฟ้า
อยู่บนท้องฟ้าแค่นี้ยังไม่สูงหรอแล้วต่อไปหนูจะนั่งเครื่องบินยังไงลูก ฮะใบไม้เหรอ
ความปลอดภัยอ่ะ
ไม่มีความปลอดภัยยังไง
เครื่องบินมีความปลอดภัย
อันนี้ก็มีความปลอดภัยเนี่ยไม่เห็นเหรอ
ยังไม่เห็นเลยเนี่ยเดินหนูหล่นแบบเนี้ย
อ้าวเขาก็ล็อกประตูไว้แล้วเนี่ย
ไม่เดี๋ยวมันก็ออกง่าย
น้องไป น้องไป